8 มื้อนี้แม่ครูก็สิได้นำเนาะค่ะเรือนไทยมาถวายปูลี่นะคะฉายา970เนาะค่ะปูลี่ฉายา970เพราะว่าแม่ครูได้มาบนปูเนาะค่ะ
สาธุสาธุ
รอบสุดท้ายว่าเท่าไปงวดว่าหัน <laughs> เกือบว่าทันบ่าย 2เนาะค่ะบ่าย 2 ครึ่ง ค่ะก็มาเว้าว่าอยากให้ FC สายบุญได้สุผู้สุคนเนาะค่ะก็
ไอบ่อยากเข้ากล้องเออครับผม
เลยว่าให้เลขเขาเด้อปูเด้องวดนี้คันใดลูกหลานก็ สิเอาเทียนไทยมาถวายปูรี่เพราะว่านะมันเก่าแล้วแต่ว่าเฮาก็ใส่ได้คือเก่ามันเฮ็ดสองหลังก็ได้จังซี่นะ
ครับผม ครับผม ครับ
แต่ที่นี่ปูเลยออกปากว่า9777ว่าจังซี่ล่ะแม่ครูก็จังได๋นะคะก็เลยได้เฮ็ดตามสัญญานะคะ
ครับผม
สำหรับผ้าป่าเฮ็ดคือเก่านะคะ ผ้าป่าร่วมสร้างมหาเจดีย์ค่ะมหาเจดีย์ปูรี่ของเฮาค่ะ พร้อมกับถวายกองยาวมื้อนี้ถวายกองยาวพร้อมแล้วค่ะให้ว่าฝนตกเมิดคืนแต่ว่าเดี๋ยวนี้แจ้งแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะทีมงานของเฮาก็ ผู้มาบ่ทันฮอดก็มีนะคะ คุณแม่เตียงกำลังเดินทางมาพร้อมกับ คุณพ่อ หำแม่ประไพนะคะมื้อนี้ก็จังรอลุ้นเพราะว่าปู่ให้แม่ครูจุดธูปอยู่ หอปู่ลี่970นะคะ
สาธุ
ให้ว่าอธิษฐานเดี๋ยวแม่ครูได้แล้วล่ะปู่เราหยิบให้แล้วมื้อเช้า
ครับผม
หยิบธูปเสี่ยงทาย
ครับผม
ค่ะให้เป็นแนวทางนะคะเด้อ อันนี้ก็แล้วแต่บุญเนาะค่ะแล้วแต่บุญเฮาสะสมสร้างบุญมาเฮาจังได้นะคะเบิกได้
ยิ้มว่าเป็นปูหยิบลอตเตอรี่ให้
บ่เป็นหยิบลอตเตอรี่ หยิบธูป <laughs> ฟังค่ะ
เออ
รอลุ้นนะคะมื้อนี้รอลุ้นมาพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม ไอบอกว่าเนี่ย
ค่ะเทิงเป็นไอค่ะเทิงเป็นไออากาศเปลี่ยนนะคะเทิงร้องเพลง ค่ะงานก็หลายช่วงนี้เนาะค่ะ ค่ะจังได๋แม่ครูก็ มื้อนี้เป็นวันที่26ก็รอลุ้นนะคะเพราะว่าวันที่1แม่ครูก็ติดงานนะคะกลางเว้นก็อาจจะบ่ได้ ออกคลิปนะคะแต่ว่าก็สิส่งข่าวยิ้มอยู่ดอก
ครับผม
ถ้าไปเข้าฝันอีกแต่ว่าเลขฝันกะ2071เหมือนเดิมเนาะค่ะ ฝัน คืนนั้นกะฝันว่า รถเนาะค่ะรถแดงปูเนาะค่ะ
ครับผม
ให้ว่าจอดอยู่แม่ครูได้ไปสตาร์ทว่าซั่นไปสตาร์ทแล้วมันจังได้เขาเกียร์ไปพุ่งใส่กำแพง
อืมครับผม
ค่ะ ก็พินิจพิจารณาอันนี้ให้เป็นแนวทางเฮาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นะคะ2071 071 170 กะหัวปุรี970นะคะ
ครับ ครับผม
พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะแม่ครูคิดว่าศูนย์มาแท้ ยิ้มสรุปให้เพิ่นโลดเนาะเพราะว่ามื้อเลขออกแม่ครูบ่ได้อยู่
ครับผม เพราะว่าแม่ครูบ่ได้อยู่ครับผมก็ถือว่าเป็น
ของแม่ครูมา5กับ0นะคะเด้อมาหากับมา0 จังได้กับเขาตัวหนึ่งกลัว
ครับ
<laughs> นี่สิเขาสองตัวก็บ่แน่ล่ะ มา5กับมา0อันนี้คำนวณเบิ่งนะคะให้เป็นแนวทางนะคะให้เป็นแนวทางก็อยู่ที่บุญสะสมสร้างของเฮาว่าเฮาสิเบิกบุญได้เท่าใดผู้ลางคนก็ว่าเอ้าคือบ่ได้นำเพิ่นปัดว่าบางเทื่อบางที่แม้แต่คนอยู่ในหอกับบ่ได้คือกันก็มีนะคะผู้ใดผู้บ่บางเทื่อบางที่เฮาก็อาจจะบ่ทันถึงคิวเฮาจังซี่นะคะ
ครับ ครับ
ได้ยินอยู่แต่บ่มักจังซี่คือยิ้มก็ได้ยินคัก
ครับ
แต่บ่มัก
บ่มักครับ
ค่ะบ่มักหาแค่แม่ครูแฮงได้ยินคัก วันแฮงเว้ากันว่า50 05แม่ครูก็บ่เอาค่ะนี่คือการบ่มักนะคะก็เลยถือว่าบุญเฮาบ่มาฮอดมาบ่ทันถึงนะคะ ค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะรำถวาย องค์ปู่องค์ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะณสถานที่วัดป่าบ้านเมือกตำบลสะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพร้อมกับกองยาวถวายเรือนไทยปู่ ลีนะคะหอปู่ลี970ถวายปัจจุปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมหาเจดีย์รุ่น19ยอดนะคะ ค่ะรอติดตามยอดผ้าป่าในมือนี้นะคะ ที่วัดป่าบ้านมืด ด้วยบุญบารมีขององค์ปู่ชีพขาวปู่ตา ปู่บุญกุมของเฮานำพาลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างนะคะ ผ้าป่า วัดป่าบ้านมืดนะคะบริได้ 120019ค่ะ 120019ค่ะ 120,019 บาทนะคะ
สาธุสาธุครับ
120,019 บาท
นี่ค่ะยอดผ้าป่าเนาะค่ะแคปหน้าจอค่ะ 120019ค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญนำทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ